สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมุ้ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยวันลอยกระทงนะคะ ครูมุ้ยให้เด็กๆทำกิจกรรมติดปะลอยกระทงไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ว่า วันลอยกระทงเป็นวันอะไร และส่วนประกอบของกระทงจะมีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะคะ ไปเลย
เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองพร้อมกันนะคะเด็กๆ กระทงน้อยน้อย ลอยตามน้ำใส ตั้งเอาไว้ ถวายแม่คงคา กลางเดือน 12 น้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพา กันลอยกระทง ความเป็นมาของวันลอยกระทงนะคะ ประเพณีลอยกระทงนั้นมีมาแต่โบราณ โดยมีคติความเชื่อหลายอย่างเช่น เชื่อว่าเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคา เป็นการสะเดาะเคราะห์ เป็นการบูชาพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์ หรือเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทเป็นต้น การลอยกระทงนิยมทำกันในวันเพ็ญเดือน 12 ของทุกๆปี อันเป็นช่วงที่น้ำในแม่น้ำลำคลองขึ้นสูงและอากาศเริ่มเย็นลงค่ะ ต่อมาเรามาดูส่วนประกอบของกระทงกันนะคะ กระทงจะมีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ จะมีฐานกระทงและกลีบกระทงโดยเราจะทำจากใบตองนะคะ มีดอกไม้ เทียน ธูป แล้วก็กลีบกระทงที่ทำจากใบตองเหมือนกันค่ะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำนะคะ เราจะใช้วัสดุธรรมชาติหรือวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้นะคะ ในการประดิษฐ์กระทงค่ะ เช่น การทำกระทงจากใบตอง การทำกระทงจากขนมปังหรืออาหารปลาที่เป็นเม็ดสีๆนะคะ สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ปลาสามารถกินได้และสามารถย่อยสลายได้เมื่อโดนน้ำค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้หน่วยกระทงไปแล้ว เด็กๆ ว่าส่วนประกอบของกระทงมีอะไรบ้างคะ เด็กๆ อย่าลืมบอกครูมุ้ยด้วยนะคะว่าส่วนประกอบของกระทงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในหน่วยถัดไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย